โอ้โห คุณผู้ชมดูนะคะ ตะไคร้รากเพียบเลยค่ะ เคล็ดลับง่ายๆนะคะ ปลูกตะไคร้ในกระถางอย่างไรให้ได้กินต้นอวบ โตเร็วเป็นกอใหญ่ๆค่ะ ไม่ยากเลยจ้า สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาปลูกตะไคร้ค่ะ ปลูกตะไคร้นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่มีพื้นที่น้อยๆเนาะแต่ว่าอยากจะปลูกไว้รับประทานเองที่บ้านนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ มีพื้นที่น้อยสามารถทำได้ วันนี้เราจะปลูกใส่เข่งนะคะ หรือว่าคุณผู้ชมไม่มีเข่งนะคะ ปลูกใส่กระถางก็ได้เช่นกันนะคะ ปลูกอย่างไรให้โตเร็วรอดทุกต้นนะคะ ต้นอวบเขียวงามมีรากเยอะแบบนี้มีเคล็ดลับง่ายมาแนะนำผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมมือใหม่นะคะ มีคุณผู้ชมเข้ามาถามแม่จิ๋มเนาะว่าปลูกกี่ครั้งกี่ครั้งก็ตายหมดเลยแม่จิ๋มทำอย่างไรนะคะจริงๆตะไคร้นี่เขาปลูกง่ายนะเพียงแต่ว่าเรามารู้เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะ ดินปลูกนะคะ แล้วก็สถานที่ตั้งนั่นเองนะคะทำให้เขาโตเร็วด้วยเนาะทำอย่างไรไปปลูกตะไคร้พร้อมกันเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าเคล็ดลับที่แม่จิ๋มจะสอนวันนี้ทำอย่างไรนะคะ ให้ตะไคร้ของเรานะคะ ติดง่ายติดเร็วนะคะ แต่ก็ต้นอวบๆคือหลังจากที่เราไปได้ต้นพันธุ์มานะคะ อย่างแม่จิ๋มเงี้ยปลูกไว้อยู่แล้วตามดินนะคะ ก็ไปเด็ดต้นมาแบบนี้นะคะนี่ แล้วก็ตัดใบออกนะคะ ครึ่งหนึ่งประมาณนี้ แล้วก็แช่น้ำค่ะนี่แม่จิ๋มแช่ไว้แล้วคุณผู้ชมจนรากเขาออกมาเยอะขนาดนี้เนี่ยนำไปปลูกรับรองไม่ตายติดทุกต้นแน่นอนนะคะ คุณผู้ชมก็แช่ไว้นะคะ ประมาณสัก ห้าถึงเจ็ดวันรากเขาก็จะเริ่มโผล่ให้เห็นแล้วนะคะ แค่เห็นเล็กๆน้อยๆขาวๆแค่นี้นะคะ ก็สามารถนำมาปลูกได้นี่แม่จิ๋มนะคะคือช่วงสัปดาห์ที่แล้วยุ่งมากเลยนะคะ คือไปตากข้าวเกี่ยวข้าวนั่นเองนะ <laughs> จนลืมไปเลยแล้วก็ไม่ได้ปลูกนะคะ รากเขาก็เลยออกมาเยอะขนาดนี้นะคะ เห็นไหมคะ ยังไม่ตายจนใบใหม่ที่แม่จิ๋มตัดไปอ่ะเขาแตกขึ้นมาเลยนะคะต้นเล็ก ๆ แบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมคะนี่จนมันงอกออกมาแบบนี้เลยนี่คือต้นใหม่เลยนะคะ เนี่ยเราไปปลูกนะโอ้ยกระถางละหนึ่งถึงสองต้นนี้ก็ได้กินแล้ว แต่ถ้าอยากจะให้ได้กินเร็วๆกอใหญ่ๆนะคะ ก็ปลูกตามที่แม่จิ๋มแนะนำนี้เราแช่ไว้จนรากเขางอกออกมานะคะ มันก็จะติดง่ายนะคะ คุณผู้ชม พอได้ลักษณะแบบนี้เราก็มาเตรียมดินสำหรับปลูกเลย ดินสำหรับปลูกนะคะสำหรับมือใหม่ทำวิธีนี้เลยค่ะ มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมในการปลูกตะไคร้มีอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราก็จะมาปลูกใส่เข่งใส่กระถางนะคะ พอดีแม่จิ๋มมีเข่งเก่าๆนะคะนี่ แต่ว่ารูเขาจะเยอะหน่อยนะคะ เพื่อที่ป้องกันไม่ให้ดินนะคะ พังลงเยอะเกินไปนะคะแม่จิ๋มก็เลยใช้ถุงปุ๋ยค่ะ นี่ถุงปุ๋ยเก่าๆนะคะแม่จิ๋มก็ตัดนะคะ ออกครึ่งหนึ่งประมาณนี้นะคะ ใช้กรรไกรตัดกรรไกรตัดแล้วก็ตัดเจาะด้านข้างนะคะ แล้วก็ตรงก้นนะคะ เพื่อที่จะให้ระบายน้ำนะคะ สักหน่อยนึงนะคะ เพราะถ้าเราไม่เอาอะไรรองเนาะคุณผู้ชมมันก็จะดินมันก็จะไหลหมดเลย เพราะว่าเข่งมันมันรูใหญ่เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ดินก็จะลอดออกไปนะคะ หรือคุณผู้ชมมีเศษใบไม้ก็ได้นะ เอาใบไม้ใส่ลงไปเยอะๆหน่อยนะคะ ค่อยเอาดินลงไปก็ได้เช่นกันนะคะ เราก็มีอันไหนเราก็ดัดแปลงอันนั้นนะคะ หรือจะปลูกใส่ถุงปุ๋ยเลยก็ได้ค่ะ ถุงกระสอบแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมีนะ ไม่มีกระถาง หรือจะเป็นกระถางต้นไม้ก็ได้นะคะ ได้หมดเลยค่ะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยเนาะ ดินนะคะ มือใหม่ใช้ดินนี่เลย ดินถุงนะคะ เข่งนี้แม่จิ๋มก็จะใช้สองถุงนะคะนี่ สิบถุงร้อยนะคะแปดถุงร้อยนะคะ แล้วแต่ร้านค่ะ หมักใบก้ามปูแล้วเรียบร้อยเราไม่ต้องผสมอะไรเลยนะคะ หลังจากนั้นก็มีแกลบก็ใช้แกลบแม่จิ๋มก็ใช้แกลบผสมลงไปนะคะ แล้วก็จะใช้ปุ๋ยคอกมูลวัวนะคะนิดนึงผสมลงไปค่ะ ปุ๋ยคอกมูลวัวของแม่จิ๋มก็จะสั่งมาเป็นถุงแบบนี้นะคะ ถุงละสิบบาทนะคะ เป็นปุ๋ยคอกเก่าค่ะ แล้วก็ใช้ได้เลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่มีเวลาหมักนะคะ แต่ถ้าหมักได้ก็ดีเหมือนกันนะคะนี่เขาจะมีสารอาหารครบถ้วนเลยนะคะ ทั้งหลักแล้วก็ทั้งรองไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมธาตุเหล็กสังกะสีนะคะ มันจะทำให้เอ่อมันจะทำให้ต้นตะไคร้ของเรานะคะ ติดเร็วโตไวอวบนั่นเองนะคะบำรุงใบด้วยนะคะบำรุงหัวต่างๆด้วยอ่ะก่อนอื่นแล้วก็นำกระสอบนะคะ ลงไปในเข่งก่อนเลยพับปากถุงกระสอบนิดนึงนะคะ จะได้ดูเรียบร้อยหน่อยค่ะ หลังจากนั้นก็เทดินลงไปเลยค่ะ เทลงไปก่อนนะคะ ประมาณหนึ่งถุงค่ะ หลังจากนั้นก็เกลี่ยดินนะคะ ให้เสมอกันเนาะ มันก็จะมีทั้งใบไม้เศษอินทรีย์วัตถุต่างๆนะคะ ที่เขาผสมมาเนาะ ใบก้ามปูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดินร่วนดีนะคะ รากของตะไคร้เขาก็จะแตกดีค่ะ ถ้าเป็นดินเหนียวนะคะ ก็จะโตช้านิดนึง แต่ถามว่าปลูกได้ไหมก็ปลูกได้นะคะ ดินทรายก็ปลูกได้เหมือนกัน แต่ดินร่วนเหมาะที่สุดเลยค่ะ อ่ะได้แล้วทำไงต่อนะคะ ใช้ปุ๋ยคอกมูลวัวนะคะ โรยเลยค่ะ หนึ่งกำมือ แกบเก่านะคะ หรือว่าแกบหมักนะคะ หนึ่งกำมือค่ะ แล้วก็คลุกเลยนะคะ ปลูกแบบง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยาก ได้แล้วก็นำตะไคร้นะคะ ที่เราแช่น้ำไว้จนรากออกแล้วนะคะ ถ้าคุณผู้ชมใช้วิธีนี้รับรองนะคะ ติดแน่นอนไม่ตายหรอกนะคะ เกิดดีมากๆนะคะ แตกดีมากๆ นี่คือแม่จิ๋มแช่ไว้หลายวันจนรากเขายาวแล้วนะคะ จริงๆเราประมาณ สี่ห้า วันก็จะเริ่มเห็นงอกขาวๆเล็กๆออกมานั้นก็ปลูกได้แล้วนะคะ แม่จิ๋มลืมไปเลยอ่ะ เพราะว่ายุ่งอยู่กับงานหลักนะคะ <laughs> เนี่ยถ้าใบจนใบ จนกาบข้างนอกเขาเนี่ยค่ะ แห้งแล้วเราก็เอาออกนะคะ เนี่ยเด็ดออกก่อนแล้วค่อยนำปลูกค่ะ ปลูกแบบบ้านๆนะคะ แต่ว่าดีมากๆ ดูสิแม่จิ๋มแช่ไว้จนต้นใหม่มันงอกออกมาแล้วเห็นไหมคะ เร็วมากเลยค่ะ เนี่ย เนี่ยเราก็เอากาบแกะกาบค่อยๆแกะออกนะคะ กระถางหนึ่งคุณผู้ชมจะปลูกกี่ต้นก็ได้อยากให้กระถางใหญ่ๆนะคะ ก็ใส่ไปสักหลายๆต้นเลย แต่ถ้าปลูกขยายอยากได้เยอะๆนะคะ ก็กระถางหนึ่งสองต้นขึ้นไปอะค่ะ เขาจะนี่เร็วมาก นี่เห็นไหมคะ จนต้นอ่อนเขางอกออกมาแบบนี้ละ แม่จิ๋มอยากจะให้เป็นพุ่มเร็วๆโตเร็วๆก็จะใส่หลายๆต้นนะคะ คุณผู้ชมท่านไหนที่ไม่มีต้นพันธุ์อ่ะไม่ได้ปลูกที่บ้านเหมือนของแม่จิ๋มเราก็ไปซื้อที่ตลาดมาค่ะกำเดียวนะคะโอ้ยปลูกได้เยอะเลยนะคะกำละสิบบาท ได้หลายต้นเลยค่ะ หรือว่าเราทานแล้วไม่หมดนะคะ ประกอบอาหารแล้วมันไม่หมดนะเนาะมันก็จะเหี่ยวแห้งไปเฉยๆเหลือต้นสองต้นอย่างเงี้ยค่ะ คุณผู้ชมก็นำมาปลูกได้เลยนั่นนะคะ ที่บอกว่าปลูกไม่ติดก็คือว่าไปเอามาจากต้นสดๆเลยแล้วปลูกเลยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าดินปรุงไม่ดีนะคะ มันก็จะเน่ามันก็จะไม่ติดนั่นเองนะคะ แต่เคล็ดลับง่ายๆอันนี้ติด ติดแน่นอนนะคะ เพราะว่ารากเขางอกออกมาเยอะเลยอย่างเงี้ยค่ะทำแบบนี้ง่ายดีนะคะ ก็คือ เอาไปแช่น้ำไว้ก่อนสักห้าหกวันนะคะ มันก็จะมีรากแล้ว เราก็ปลูกค่อยปลูกนะคะ จะง่าย ก็เอียงนิดนึงอะค่ะ หรือจะทำเป็นกระจุกจะตรงยังไงก็ได้นะคะ แล้วแต่เราหรอกนะคะ อ่าหลังจากนั้นก็เอาดินลงเลยค่ะ แกลบที่เหลือนะคะ ก็โรยเลยค่ะ เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ ช่วงนี้ปลูกใหม่ๆนะคะ เจ็ดวันแรกควรรดน้ำทุกวันนะคะ วันละหนึ่งครั้งค่ะ หลังจากที่เขาติดแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมก็สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งก็พอนะคะ เพราะว่าตะไคร้เขาก็ไม่ได้ชอบน้ำมากสักเท่าไหร่นะคะนำไปวางไว้นะคะ หลังบ้านหน้าบ้านข้างบ้านได้หมดเลยค่ะ คุณผู้ชมสถานที่ที่แบบว่ามีแดดส่องถึงนิดนึงนะคะ หรือว่าแดดทั้งวันก็ได้นะคะ เขาจะโตเร็วต้นอวบค่ะ หลังจากนี้นะคะ คุณผู้ชมก็ไม่ต้องให้ปุ๋ยยาวๆเลยค่ะ เพราะว่าปุ๋ยนะคะ เรารองก้นหลุมไว้แล้วนะคะ เริ่มให้ก็ทุกๆเดือนนะคะ จะเป็นปุ๋ยคอกมูลวัวนะคะ มูลขี้แพะหรือว่ามูลหมูได้ยิ่งดีนะคะ ก็จะบำรุงหัวให้เขาต้นใหญ่ๆนะคะ มูลขี้ไก่อะไรพวกนี้ค่ะ ได้หมดเลยปุ๋ยอะไรก็ได้นะคะนี่ เราก็จะได้ตะไคร้ไว้กินที่บ้านนะคะ ในกระถางแบบง่ายๆจ้า มาดูที่แม่จิ๋มปลูกลงดินนะคะ นี่ใช้หลุมละหนึ่งต้นนะคะ ตอนนี้งอกออกมาหลายต้นแล้วเห็นไหมคะนี่อันนี้ก็เป็นดินกรวดนะคะ เขาก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ ถ้าปลูกลงดินควรจะห่างกันนะคะ เพราะว่ากอเขาจะใหญ่นะเนี่ย นี่แตกออกมาเยอะเลยนะคะ ได้หลายต้นแล้วค่ะเห็นไหม นี่คือต้นแม่เขานะคะ นี่เห็นไหมลูกๆนี่คือเริ่มเริ่มที่จะขยายออกมาแล้วค่ะนี่ติดแล้วนะคะ นี่จิ๋มก็จะปลูกห่างประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณเกือบเกือบหนึ่งเมตรนะเนาะเจ็ดสิบห้าเซนอะไรประมาณนี้นะคะนี่ โหคุณผู้ชมดูกอนี้นะคะ เห็นไหมคะ ออกมาเยอะเลยนะคะ เริ่มที่จะขยายออกมาแล้ว และนี่จะเป็นวิธีการปลูกตะไคร้นะคะ แบบบ้านๆแบบง่ายๆค่ะ ปลูกง่ายไหมคะคุณผู้ชม รีบไปปลูกใหม่กันเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่บอกว่าปลูกแล้วตายทุกครั้งเลยนะคะ มาทำวิธีที่แม่จิ๋มสอนนี่แหละนะคะ รับรองนะคะได้ตะไคร้ต้นใหญ่ต้นอวบแบบนี้ รากเยอะๆแบบนี้ไว้เก็บกินที่บ้านกันแบบง่ายๆเลยจ้า วันนี้แม่จิ๋มขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมค่ะ และก่อนจากกันก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามสาคู Channel ด้วยนะคะ กดกระดิ่งคอยแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้อัปเดตรับชมคลิปหน้าว่าแม่จิ๋มจะนำสาระอะไรมาฝากคุณผู้ชมนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ